อยากไว้เนาะผู้ใดมักตัวเลขเขาก็อยากได้คือว่าล่ะ อันแต่ว่าก็เพิ่นก็เว้าอยู่ถ้าหมานถ้าหยังเขาก็สิมีค่ากาแฟค่าน้ำชาค่าปากกาให้อยู่ดอกเราก็ช่วยๆกัน บัดนี้อั่นเลขสามตัวนี่มีจักหางค่ะ
มีสามหางครับ
อ๋อปกตินี่เขาเขาตลอดแม่นบ่จ้ะ
มันก็บางทีก็ถึกต้นบางทีก็ถึกตรงมีงวดบางหางก็ถึกตรงครับ
งวดว่างหันได้เจ็ดห้าศูนย์เลยบ่ค่ะ
ครับเจ็ดห้าศูนย์ครับ
อ๋ออุ๊ย
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งกับแปดห้าหนึ่งครับ
มีสามหางแค่นั้นอู้ยเสียดายเนาะเจ้าก็จะแม่นลืมข่อยเนาะบ่ส่งมาให้ข่อย
ครับ ไปเปิดเบิ้งมานี่กะมาเมื่อหลังหลานก็ไปเรียนหลานเลยไปลบออก
นั่นจั่งซั้นติโอ้ยเหลือใจหลาย
วันที่สิบสามนั่นแหละผมส่งไปอ่ะ
แม่นบ่ดวงข่อยคือมันบ่มีเนาะมันบ่มีสามตัวติดวงข่อยนี่ <laughs> โอ้ยเนาะอันอันมีตัวใดแน่น้อจ้ะ
เต็งหนึ่งเลยครับสี่หกเก้าครับ
เต็งหนึ่ง สี่หกเก้า
ครับเต็งหนึ่งเลย
เต็งหนึ่งเลยแม่นบ่ตัวเนี่ย
ครับ
สี่หกเก้านี่คือที่หนึ่งเลย
ครับแล้วก็ตัวรองกับแปดไอ้หกห้าแปด
เดี๋ยวเด้อลองหกห้าแปด
แล้วก็แปดสี่เก้าครับ
ตัวรองนี่ก็แปดสี่เก้าเป็นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ
แปดสี่เก้าแต่ว่าตัวเต็งหนึ่งนี่คือสี่หกเก้าเป็นบ่จ้า
ครับแม่นครับที่หกเก้าครับ
อืมเลขงามมันสิบ่หนีไปใส่ตัวมันสิหกเก้าเก้าหกอยู่นี่ตัวสี่เก้าเก้า
บนนะวิ่งเก้าครับ
บนนี่คือวิ่งเก้าเลยได้เงินแท้
ครับวิ่งเก้าได้ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเขียนข้าวหนึ่งบนนี่วิ่งเก้าได้เงินแท้วิ่งเก้ากะคือว่างวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเนาะเลขสามหางสามตัวบนก็คือสี่หกเก้าตัวที่เน้นๆคือตัวจังๆเลยคือสี่หกเก้าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวรองลงมาก็คือกันไว้กันเหนียว
หกห้าแปด
หกห้าแปดแล้วก็แปดสี่เก้าเป็นบ่จ้ะ
ครับ ครับแม่นครับ
มี คือเลขสามสามสามตัวคือมีแค่นี้ถ้าผู้ใดมักก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับทำ ครับ
คือว่าเลขบนนี่
ลองเบิ่งครับ
จ้ะเลขบนตรงนี้ติดเก่าวะเถอะ
ครับต้องมีติดเก้าครับ
อืมเลขงามอยู่ค่ะมักอยู่แต่ว่ามักสี่เก้าเก้าสี่
หก
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าก็ ที่ครับ หกเก้ากับที่เก้านี่ครับคือตัวเต็งครับหกเก้าอ่ะ
อืม คือเน้นเลยว่าเถอะห้ามขาดสองตัวนี้
ครับเน้นๆเลยครับ
ห้ามขาดสองตัวนี้คันอยากได้เงินแม่นบ่จ้ะ
ครับ ครับ
อืมถ้าสมมุติว่าปล่อยเลขแล้วจั่งซี้นี่เซียนนี่สิฝันหยังบ่ค่ะ
กะเมื่อคืนผมฝันผมได้เจ้าป่าเลยเมื่อคืนเนี่ย
นั่นเห็นบ่พอแต่ปล่อยเลขให้สาวบ้านนาปึ๊บฝันดีเลยเห็นบ่จับปลาติรึว่าไปหาปลา
เมื่อ งวดงวดงวดที่เจ็ดสองอะครับไอ้ห้าสองเจ็ดนั่นน่ะไอ้เนี่ยก็เจ็ดสองห้าเนาะ
จ้า
ผมฝันเห็นขี่เกียมสองหางนะผมไปจับมันนั่นนะ
จ้า
ตรงก็เลขเลยงวดนั่นนะ
โอ้
มันออกเจ็ดสองห้านะ
จ้างวดนี้ก็ฝันอีกแล้ว
งวดนี้กับฝันได้จับตะป่าครับมีตัวใหญ่ๆไหม
แม่นได้แล้วล่ะเลขเราเข้าแล้วล่ะเห็นเข้าสามตัวตรงพู้นน่ะเด้อคันสิออกก็ได้ให้ออกภายในสามตัวนี่เนาะเจ้าว่าบ่
ครับ
พอได้ต่อ
ผมก็หวังว่าทั้งสั้นแหละ
แม่นพอได้มีลมหายใจต่อไปจั่งซี้แหม เอ้าก็จั่งว่าของบ่มีฮากเนาะของข้อยมักข้อยก็ออกบ่ได้ดอกเลขออกสิไปวัดใดก็บวชบ่ได้ดอกย้านบาปนะย้านอดบ่ได้
ครับ อืม
<laughs> มันมักมันมักแหมค่ะมันซื้อมาแล้วมันถอยสิย้านแต่เสียเปรียบเจ้ามือเนาะเอ้ากูลงทุนมาล่ะ
เออแม่นครับจ้างไงจ้างเออจ้างไงแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้แหละครับ
แม่นบ่
อันนี้จริงก็เสียดายอะ
โอ้มันเว้าก็เว้าเถาะอยู่ได้นำนำนี่ล่ะนำตัวเลขนี่ล่ะข้อยนั่นน่ะชีวิตนั่นน่ะมันของบ่มีฮากก็รู้อยู่ว่าซื้อไปมันอยู่นำดวงเนาะค่ะเนาะซื้อถูกก็ว่าดวงดีซื้อบ่ถูกก็เราว่าดวงบ่มีเราบ่มีดวงคิดไปจั่งซั้นเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ แต่บางบางทีเขาก็บ่ถือครับเรื่องเขาแท้ๆเขาซื้อเขาก็บ่เอาก็มีครับ
โอ้เป็นจั่งซั้นติค่ะ
ครับผมก็
อืม
ถือก็ถืออยู่แต่ว่าถือบ่หลาย
อืมพอได้อยู่ได้กินพอได้ดำรงชีวิตไป
ผมไป ครับมันไปเน้นเอาเจ็ดห้าหนึ่ง
อืมนั่นแหละเห็นบ่ดวงคนเรานี่
เจ็ดห้าหนึ่งคันคันออกเจ็ดห้าหนึ่งก็ได้หลายแสนอยู่
ป๊าดโอ๊ยถ้าแม่นออกห้าหนึ่งหนึ่งห้าข้อยก็ได้หลายคือกัน
แต่ว่า แต่ว่าบ้านนี่ก็
อันเป็นหมู่
คนละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยก็มีครับสามโตนะครับ
สามตัวนั่นติหมู่กันบ่ค่ะส่งให้กันบ่
ครับ โมโทรมาถาม
โอ
ทางก่อนผมเค้ยให้ให้เขางวดที่ออกสองเก้าอ่ะผมส่งผมให้เขาไง
จ้าโอ้ซั้นติ
เขาโทรมาถามนะ
อืมคือดีแท้แบ่งปันหมู่ไป
ตอนนั้นลูก ลูกโตแก่ก็ถือหลายอยู่เด้อถูกไปเจ็ดแปดหมื่นพุ่นละ
แสดงว่านั่นสูตรหวยนี่เข้าตลอดแม่นบ่ค่ะ
ครับช่วงหางวดหลังมานี่บ่พลาดเลยครับ
คือปีหกสี่มานี่คือ โอ้ย พุ่งเลยแม่นบ่
เอาตัวนี้ผมผมเพชรให้ผมเพชรให้เน้นๆเลยครับ ปกติมันที่มีเก้าโตนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าผมตัดผมตัดให้เหลือน้อยลงที่สุดแล้วครับ
นี่คือตัดให้น้อยลง
แล้วก็
มั่นใจแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ที่เน้นๆผมก็ที่วงกลมให้อีกสามชุดครับ
อืมสามชุดที่ให้มาเมื่อวานนี่เนาะมักอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะว่าตาลอตเตอรี่ขายเถอะข้อยสิไปหาจับจองรางวัลที่หนึ่งไว้นะ <laughs> เอาคนเฮาบ่แน่เนาะ
นี่แหละครับตัวทั้งข้างบนนี่แหละครับสี่หกเก้านี่แหละครับ
เน้นคือสี่หกเก้าหาไว้ได้เลยแม่นบ่จ้ามักแท้
ครับได้เลยครับ
โอ้ยให้มันแม่นความฝันที่ว่าได้จับปลาหลายๆเนาะให้แฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภนำเนาะ
อืมจับปลาหลายหลายมันฝัน
โอ้ยฝันว่าจะเป็นตาถูกเลขคักแท้เนาะ
แต่แต่ว่าฝันแม่นกันเด้ครับ หลายงวดแล้วที่ผมฝันแม่นๆอ่ะ
ติอ๋อให้ดวงเฮาสมพงษ์กันเด้อแต่งวดแรกดวงเฮาก็สมพงษ์กันแล้วข้อยว่าน่ะ
แต่ผมก็คือว่ากันเนี่ยมื้อนั้นผมส่งเลขให้
จ้า
หลายคนบ่มีไผเปิดเบิ่งเลยครับ
อือ
มันแปลกตรงนี้เป็นหยังคือบ่มีผู้เปิดเบิ่งจักคนนะเจ้าผมก็ส่งให้บัดนี้ลาผมไปลบออก
เลขสาม เลขสามตัวนั่นบ่จ้า
ครับ
อ๋อ
ครับ
เขาเอิ้นว่าดวง
ที่จริงเนี่ยผม ที่จริงอ่ะผมก็รู้จักหลายคนอยู่ครับ
อืม
ที่จริงในหันก็ที่เป็นพวกเบาแก่นี้อย่างนี้ผมก็รู้จักหมดแล้วครับ
ที่
เพิ่นบ่เปิดเบิ่งผมก็ลบทิ้งหมดเลย
อ๋อ
มีมีเจ้าอ่ะเปิดมามาเปิดเบิ่งครับ
แสดงว่าดวงเขาสมพงษ์กันอยู่นำกันนี่ล่ะฮักแพงกันคันมักตัวเลขอะฮักข่อยไว้ในเด้อข่อยก็มักตัวเลข
ครับ ครับครับครับ
<laughs> ข่อยมักตัวเลขแหมจ้ะ
ครับได้เลยครับจัดไปเลย
เออนั่นล่ะดวงเขาสมพงษ์กันแล้ว นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า อันอีหยังก็อย่าคันดวงพามามันสิพ้อกันเองดอก เนาะ
อืมแม่นแปลกเลยผมส่งให้สี่ห้าคนนี่แหละมีใครเปิดเบิ่งจักคนเลย
อีหลีเดะ อืมว่าซั่นบ่ค่ะบ่เป็นหยัง
แต่ว่า มีสาวบานาแล้วเปิดเบิ่งไอ้ชุดสองตัวนะแต่ว่าชุดสามตัวบ่เปิดเบิ่ง
ชุดสามตัวเลยบ่มีวาสนาได้จ้อยเหลือใจหลาย <laughs> บัดนี้
เสียดายชุดนั่นแหละมีแต่คนเสียดายทั้งนั้นเลยครับมัน
เสียดายค่ะ นี่ละชุดนี้ละ
เจ็ดห้าศูนย์เป๊ะเลย
ชุดนี้ละนี่สี่หกเก้านี่ กับหกห้าแปดกับแปดสี่เก้าเนี่ยเอาคักๆเนาะค่ะเนาะงวดเนี่ย
อืมครับ
จังว่าเบิ่งงวดนี้อีกงวดหนึ่งว่าเฮาสิสมพงษ์กันปานใดเนาะเฮาสิสมพงษ์กันบ่แต่ว่า
อืมก็ลองลองเบิ่งครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงเนาะค่ะเนาะแนวทางเนาะเข้าใจเบ
ครับแม่นิๆครับเป็นแนวทางครับ
ดทุกอย่าง แม่นค่ะเพราะว่าสูตรหวยมันมีเข้ามีหลุดทุกอย่างก็อยู่ที่ดวง
อืมมันมันมีเขามีหลุดมีพลาดครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าข่อยก็ถือเลขถือเบอร์ข่อยก็ไปเฮ็ดบุญหนุนดวง เอฟ ซี นำหนุนดวงเจ้าของนำ
อืมผมก็ไปเฮ็ดบุญครับ
โอ้ยเจ้าก็ข่อย
เนี่ยผมถึก
แม่น
ผมถึงมาผมก็ไปเฮ็ดบุญแล้วก็ไอ้ที่ว่าพวกกักตัวนี่เจ็ดแปดคนผมก็ซื้อของให้ครับ
คือกันข่อยก็ไปซื้อให้คนกักตัวเที่ยละห้าร้อยเที่ยละพันข่อยก็ซอยเขาเจ้าคือว่า
อืม เนี่ยซื้อให้คนละ ชุดละชุด
อืม ดีแล้วโอ้ยโมทนาสาธุ นั่นเห็นบ่ข้อยว่าแล้วคนบุญมันพ้อกัน
ผมก็ชอบอยู่ ผมก็ชอบอยู่ครับบ้านอยู่พุทธิสงฆ์บ้านอยู่นั่นแกะ หลังเก้ากะ เอาถวายวัดไปอะครับ
โอ้บ่เป็นหยังดอกค่ะ อันเฮาวาสนาดวงเฮาสิย้ายไปอยู่หม้องใดก็ตามดวงวาสนาเฮาล่ะคันแม่นแม่นหม้องของเฮาเฮาก็สิได้อยู่หม้องหั้นล่ะอย่าสิคิดหลายเนาะค่ะอยู่หม้องใดให้มันมีความสุขก็อยู่ได้เนาะ
ครับ
อืม ดูแลเจ้าของดีๆ โควิดมันก็ระบาดอยู่ในแถวกรุงเทพนั่นน่ะ
ที่
ก็เป็นห่วง
ที่มองผมว่าเป็นสี่หาคนครับอยู่ใน โลกของผมอยู่นี่
อ๋อค่ะ นั่นล่ะอยู่รอดปลอดภัยเฮ็ดบุญหลายๆ ความดีเฮาเฮ็ดไว้นั่นบ่มีไผเห็นดอกเทวดาเพิ่นเห็นบ่ตกดอก เชื่อข้อยโลดข้อยข้อยนี่เฮ็ดคัก คนบ่เห็นผีเห็นข้อยว่าเทวดาเห็นข้อยคิดไปจั่งซั้นข้อยมักเฮ็ด อืม
ครับผมก็เฮ็ดจังซั่นล่ะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไป
จ้า แม่นค่ะ โอ้ย นี่น่ะเนาะบุญนำพาเนาะค่ะ วาสนาได้มาพ้อกัน เอาบ่รบกวนหลายขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะให้เฮาได้ถืกสามตัวนำกันเด้อจ้าเด้อคัน
ครับได้ครับขอบคุณครับ
คันเป็นไปได้ให้เฮาถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ
เออแม่นสงนั่นแหละครับให้สุพรปากครับ
ขอบ สาธุขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ